ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Mitsubishi Attrage คันนี้เป็น 1.2 GLS ปี 2015 ครับ รถมือเดียวป้ายแดง เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ 116,000 กิโล ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสวย มีปุ่มพุชสตาร์ท มีกล้องถอยหลัง จัดไฟแนนซ์ได้ครับ เจ้าของระบุไว้ มีวิดีโอที่เจ้าของถ่ายไว้ให้ดูอยู่ท้ายคลิปนะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว